พี่พูดไทยได้ไหม
What, what, what?
สวัสดีค่ะ
Where you from? You're from Thai.
ใช่ค่ะหนูมาจากประเทศไทย
I'm from Korea.
Korea
Yes, I'm from Korea.
อ๋อเหรอ พี่
My name is Brian. My name is Brian.
พี่หนูภาษาไทยหนูยังคุยไม่รู้เรื่องเลยหนูก็อังกฤษอีกแล้วเหรอ
In in the sorry, the proof from why the Korea and I white is peace co right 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 the sorry and that's all is good night.
ตายคักกูวันนี้ ใครจะช่วยหนูช่วยหนูได้เลยนะ พี่หนูอ่ะพี่ หนูจะพูดยังไงวะ หนูอ่า speak อ่าสำเนียงไม่ได้ หนู speak English ไม่ได้
In in the sorry house come record for in the go screen I record so hum right in and the sorry you know those right so right.
ฮะ
West are Niagara Coast and the care right now for why because and the house and right.
มันแมนซำบ่บ่เข้าใจ
It's here row one four in the come nine is his come a ton to broadway four. And you say your name right? Nine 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 nine. You name nine nine? Yeah, nine nine.
ใช่ใช่หนู name my my name is น้อยนา น้อยนา speak English หนูพูดอังกฤษไม่ได้พี่ หนูจะให้หนูพูดอังกฤษหนูยังพูดไม่ได้เลย ภาษาไทยหนูยังคุยไม่รู้เรื่องเลยพี่หนูขอโทษนะ
How old are you? How old are you? How old are you?
เขาถามอาเขาถามอายุเออหนูเข้าใจแค่ว่าอันนี้แหละ น่าจะเขาพี่พี่แกล้งหนูอะเขาถามอายุหนูใช่ไหม
Yes, how old are you?
อ่าสองกับห้าพี่ นี่นี้ ใช่ค่ะ พี่
Twenty-five.
พี่พี่พี่อายุเท่าไหร่คะ คือใครอะ
You twenty? I'm. My name is Brian. I'm twenty-four years old. I'm from Korea. I'm twenty, twenty-four years old.
อ๋อ
twenty-four years old.
ค่ะพี่
Yes, I'm twenty-four years old. I'm from Korea, right? In this in Harvard School, the Thai.
พี่อยากพี่อยากมาเที่ยว พี่มาเที่ยวประเทศไทยไหมพี่มาเที่ยวบินแบบ บินมาประเทศไทยได้ไหม
What?
ย่าอันนี้เครื่องบิน อันนี้เครื่องบินย่าเครื่องบินแล้วก็บิน
It's home.
เขาเข้าใจหนูไหมที่หนูพูดอะบินบินแล้วต้องทำอย่างนี้ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรว่าบิน พี่ย่านั่งเครื่องบินมาเที่ยวบิน
Home.
Home bird
อ่ะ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 
bird bird
<laughs> No bird
bird
Thailand
bird home bird
มันไม่ มันไม่ใช่นก
home home bird bird
โอ้ยพี่พี่เครื่องบินเนี่ยนกแอร์นกแอร์นกแอร์
<laughs> What is no way?
นกมันก็ you you sing อ่านักร้องดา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 
ฉันมีเพลงของฉัน
ฮะเออเออเพลงอะไรอ่ะ
잠깐만, 잠깐만.
เพลงเกาหลีเหรอ นี่ค่ะ เป็นพี่ไบรอันหนึ่งปีเนาะอ๋อเหรอ
From Korea.
อ่ะดังแล้ว
한 대
คืออะไรอ่ะ ทุกคนอย่าอย่าปั่นหนู
한 대 천 도 그러면
ดังอะไรอ่ะหนูไม่รู้เรื่องหนูพูดหนูพูดอังกฤษไม่ชัดนี่เหรอ
อนุญาตคลิปนี้ไปลงนะครับ
เออได้ you จะเอาคลิป
อนุญาตเอาคลิปนี้ไปลงนะครับ
วิดีโอมีลง TikTok ใช่ไหม
Yes, I'm TikTok.
ต้อง you ต้องเดี๋ยวนะ หนูทำความเข้าใจกับพี่เขาก่อน you ต้องเอา รูปมีที่มันสวยๆลงได้ไหม
You beautiful. So nice.
นี่เหรอ
You beautiful.
ฉัน ฉัน beautiful ไหม
You beautiful.
พูดใช่ ใช่